เมืองชายแดนครับ ตัวผมเองนะครับมาอยู่ในเอเจลอย่างไรนะครับตัวผมเองเนี่ยเริ่มต้นนะครับจากทำธุรกิจส่วนตัวอยู่นะครับแต่ ด้วยความมุ่งมั่นที่จะสร้างครอบครัวตัวเองนะครับให้ดีกว่าเดิมนะครับเพราะพื้นฐานจริงๆแล้วถ้าเป็นลูกชาวสวนครับฐานะยากจนนะครับมีพี่น้องด้วยกัน10ท่านนะครับแต่ต้องการสร้างตัวเองให้หนีพ้นจากความจนครับเลยนะครับทำงานนะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวเองมาทำธุรกิจส่วนตัวนะครับเก็บหอมรอมริบครับเริ่มธุรกิจที่อย่างแรกที่เริ่มทำก็คือด้านธุรกิจน้ำยางพาราภาคใต้ นะครับแต่นะครับเก็บหอมรอมริบสร้างอย่างมุ่งมั่นเพื่อให้โตไว้ได้ นะครับกับเมื่อธุรกิจเราเริ่มโตนะครับอย่างแรกที่เริ่มเจอในเจอธุรกิจครับ มันยิ่งโตครับมันยิ่งเหนื่อยครับ เหมือนกับทุกท่านไหมครับ มันยิ่งเหนื่อยทุกวันครับที่สุดไม่ได้ก็คือเรื่องของสุขภาพงานเรานะครับยิ่งเหนื่อยร่างกายเรายิ่งแย่ครับ เป็นสิ่งประจักษ์เลยครับวันนี้นะครับเงินเยอะก็จริงแต่ร่างกายมันแย่เนี่ยเฮ้ยมันไม่ไหวนะครับเริ่มมองหาอะไรดูแลตัวเองครับวันหนึ่งครับเจอผู้เปิดโอกาสครับได้มาแนะนำผลิตภัณฑ์เจล นะครับ ผู้ที่เปิดโอกาสอันนี้นะครับขอเสียงปรบมือดังๆขอบคุณครับคุณพิชิตเพชรสามศรีครับ ขอบคุณครับ ซึ่งจุดนี้ครับเมื่อได้รับการแนะนำมาแต่ตัวเองไม่เปิดใจทานนะครับ แต่ผู้ที่เปิดโอกาสให้ก็คือคุณพ่อครับคุณพ่อเนี่ยท่านมีเป็นโรคเหน็บชาตะคริวนะครับซึ่งเห็นมานานแล้วครับเห็นมาตั้งแต่ท่านก่อนที่จะมีครอบครัวประมาณ20 ปีนะครับใช้เวลาแค่ประมาณ1 เดือนครับอาการตะคริวเหน็บชาคุณพ่อเป็นอยู่ตลอด20 ปีนะครับมันหายไปภายในเวลาแค่1 เดือน
โอ้โห นะครับ20 ปีเลยหายใน1 เดือน
ครับผมนะครับนั่นแหละเริ่มเปิดใจครับเริ่มหันตัวเองเข้าไปศึกษาว่าเอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกับผลิตภัณฑ์อาเจลตรงนี้นะครับมันจึงเริ่มซื้อมากินในครอบครัวครับลูกชายตัวเล็กนะครับจากการภูมิแพ้นะครับวัย3 ขวบเนี่ยจากสัปดาห์2 สัปดาห์เนี่ยเจอหมอครับแต่ได้ทานไปประมาณ 2-3 สัปดาห์ครับ แล้วก็ยาวไปนะครับจนถึงปัจจุบันครับบอกได้เต็มปากเลยครับไม่เคยเอาตังค์ไปให้หมอเลยครับ นี่คือความสุขของความเป็นพ่อหลังจากนั้นครับเริ่มธุรกิจ
คุณหมอก็ได้ยินไหมครับเขาได้ยินไหมครับ
นะครับ หลังจากนั้นนะครับเริ่มพาตัวเองนะครับเข้าไปเรียนรู้นะครับ ที่ผู้นำบอกว่าระบบ4545นะ มันสามารถสร้างรายได้ให้นายได้นะเว้ย นะครับเริ่มพาไปทุกสัปดาห์ครับไปนั่งฟังครับ นั่งฟังประมาณ3 เดือนครับเริ่มมาศึกษาแล้วก็เริ่มจับมือกับทีมครับ เริ่มลุยครับเริ่มเข้าฟังก์ชันทุกฟังก์ชันครับเริ่มรู้เริ่มเป็นครับ นี่เลยครับจนมาถึงวันนี้ครับผมทำตามทุกอย่างครับที่ฟังก์ชันอย่างเช่นคุณนิติบอกว่าไอ้นี้ต้องทำนี้ต้องทำมันเกิดขึ้นจริงครับมันทำได้จริงครับจนผมถึงมาจุดนี้ครับผมนะครับเชื่อครับนะผมทำได้ทุกคนทำได้แน่นอนนะครับ My name ปฏิพงศ์ and I am อาเชลครับ
ขอบคุณมากครับนี่ผู้นำจาก